สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาซื้อของเล่นนะคะ มารีวิวน้องๆอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นพี่วัวนะคะ แม่วัวหรือว่าวัวนมนั่นเองมาใหม่นะคะ ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกัน นี่ค่ะ โอ้โห โห ตัวสวยมากเลยค่ะ เรามีแล้วนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาเพิ่มนะคะแน่ เป็นวัวนี่ แม่วัวพันธุ์ดีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เป็นวัวใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันดูนะ นี่ค่ะ หนึ่งก้อน สองก้อน แล้วก็ก้อนที่สามค่ะ นี่ค่ะ เปิดเลยนะ โอ้โห บอ บอ ไอ้โอ้โห ตึ๊ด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  บอ บอ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ ตึ๊ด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 โอ้เหลือแกพี่วัวค่ะ สมาชิกใหม่ของเรานะคะ นี่ ตึ๊ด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  นี่หากน้องๆชอบคลิปนี้ของเรานะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อ่า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตึ๊ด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 